มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับลาเก๋เข่งเข่งเคเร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 ่ง เกมใหม่อยู่นะ ใครก็จะรักแงวผีแงวผีชื่อบุษราคำ เกมใหม่ล่าสุดอีนกแต่แต่แอร์ไลน์ยังไม่มาหรอ นกแต่แต่แอร์ไลน์ยังไม่มาตี ใครก็จะรักมึง แงวเปรต ไม่มีใครเขารักแงวเปรตหรอกนะ วัวโดดแล้วกัน ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนไม่เรื่องมาก จับตูด เสียงมา50 200ตารู้เรื่อง แต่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 เด็ดแงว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 พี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 เอาโดดเฉย บูดมันโดดแล้วลูก เป็นอะไรลูกสาว แท้แท้แท้แดดโอ้ยถูกนะถูกแน่ ขอตัวดีๆนะอีฮาเฮ้ยดีจริง เอาเฮ้ย เลิกค่ะไม่อยู่แล้ว